ก่อนอื่นก็ขอให้ทุกคนกากฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ไปดูกันว่าโบนัสแตก 215 ล้านเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับผม แจ็คพอตมาแล้ว 18% ของเงินโบนัส 1,000 ล้านครับผม 215 ล้านชิป ตีเป็นเงินก็ประมาณ 20,000 บาทครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ